สวัสดีค่ะ นี่นะคะ
ดู บ้านหรูนะคะทุกคนแต่มาดูตรงนี้
ผักสวนครัว
ผักปลูกเองทุกคน
มันเทศก็ยังปลูกแบบนี้นะป้าเนี่ย
งาม
มันเทศโอ้
ป้า
นี่นะคะ
ฮะ โอเคโอเค บ้านหลังใหญ่ แต่ดูผักไม่ต้องเข้าไปตลาดเลย
นี่ โอ้
มีครบหมดเลย
อืม
ทุกคนดู แม่อยากปลูกอะไรแม่ไว้ท่ออย่างนี้แล้วก็ดินลง
อืม
ถ้ามันหมดปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยคอกวัวใส่อะไรขี้วัว
ตรงนี้มันเป็น ก็มันสิเป็นพื้นจั่งซี้มันเป็นร้านขายลาบเก่าแหมจ้ะ
อ๋อร้านขายลาบเก้าโมง
เออ
จ้ะ
นี่
ค่ะเราก็เลยบ่อยากทุบเราเลยเอาท่อมาวาง
คือแม่เนี่ยต้องเป็นคนที่แบบว่าดูแลเก่งจริงๆนะทุกคน
อืม
ดูอันนี้ผักแป้นพี่น้องเคยมากินสมผักแป้นเบิ่งดูนี่
เออ
ป๊าดงามพร้อม
นี่ไงผักกระแยงตรงนี้ก็มีอีก
อันนี้ผักมันผักสดป่ะแม่นี่
มันเกิดเองก็สิประมาณว่าผักตบมันน่ะยามน้ำดินแหมจ้ะ
อ๋อเป็นดอกอ๋อมันมีดอกด้วยทุกคน
อืม นี่นะคะกะเพราก็ปลูก
มันมีดอกด้วยนะ
ใน กระถางนะคะอันนี้ก็
ชอบมากคือบรรยากาศที่แบบว่าบางคนบางที
นี่นะคะอันนี้ก็ปลูก
บ้านสวยๆบางทีอาจจะไม่มีผักสวนครัวแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน
ในกระถาง นี่นะคะที่
แต่บ้าน
ปลอดสาร
นี่โอ้
พ่อกำนัน
จ้ะ สารเราปลูกกินเอง
ผักบุ้งก็คือปลูกแค่นี้ทุกคนแค่ท่อตรงนี้แต่พอผัดพอกินกับส้มตำหรือว่าผัด
อืม อืมอืม อืมมาเด็ดวิ่งปั๊บปั๊บปั๊บอืม
โอ้มันโอ้ยตามบักฮุ้ง
อืม
พี่น้องผักหอมแขวเลื่อย
เนาะ
นี่ผักชีฝรั่งใช่ไหมเนี่ย
ผักชีใบเลื่อย
ชีไปเรื่อยเหรอ
อืม
นี่ทุกคนนี่ป้าชอบมากเลยคืองามแถบานนี่
อย่างนี้ งี้เราต้องเอาไปใส่ผัดไทยนะผัดไทย
ป้าสวยมากทุกคน ป้า
รู้บ่ว่าใส่แต่ใบไม้ <laughs> ปุ๋ยบ่ใส่
ใส่
ปุ๋ยว่าใช้ได้แต่ใบไม้ใบไม้
ผัดไทย
ใบไม้ใบแบบอัน
คือปุ๋ยธรรมชาติ
ใส่
ใบหน่อไม้
ต้มยำเนาะ
โอ้ทุกคนดู
จ้า สายน้ำผึ้งบ่เป็นแบบนี้
นี่นะคะสิ
อ้าว นึกว่ามันเป็นกระเจียวธรรมดา
นี่นะคะนี่นะคะเขาบอกว่า
เจอสายน้ำผึ้ง
แม่ก็เอิ้น
รั้วกินได้นะของเรานะมีหมดทุกอย่างนะคะเตยก็มีนะคะเตยก็มีทุกอย่างเลยนะคะ
มีหมดทุกคนมีมะเขือแบบ
FC จ๋าบ้านนี่นะคะ ก็ถ้ามีอย่างนี้สักหนึ่งหลังก็ดีเนาะ ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ FC เนาะ อ๋ออันนั้นคือบ้านหลังเก่าใช่ไหม โอ้นี่นะคะ ฮะ ไหนอะ ไหนอะ สวัสดีนะคะ ป้า ป้า นี่นะคะสิ ศูนย์จัดการ พืชชุมชนตำบลหนองแสงโอ้นี่นะคะสิ บ้านนี่นะคะจัดสวน ได้สวยมากเลยนะคะสิ โอ้นี่นะ นี่นะคะ สวนครัวนะคะสวยมาก ไหนเอามาชิมลูกดิ
อืมว่าอะไรบ้าง
ไหนต้นเขาอยู่ไหน
ยากแล้วกรอบอร่อย
เหมือนบักคอเลยนะ ฮะ
อืม อืมแปลกเนาะ
ก็ได้
เออเราไม่ค่อยได้กินแบบลำไยแบบนี้
อืมแต่หน่วยลูกมันเม็ดมันโตนะ
อืม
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 เอาไปเก็บอย่างอีกแล้วผักขะแยงอยู่ โอ้ผัก
ไปย่าที่กระปุกไปแล้วนะ ย่าที่กระปุกไปแล้ว
ไปเราก็ไป
ไปยังไงลงนี้ไม่ไป
นี่มันออกดอกจะเป็นรูปเหมือนรูปนกที่ส่งมาให้
ลำไย
แซ่บ
เที่ยวชมสวนนะคะ
โอ้ โหแต่เม็ดมันใหญ่แล้วนี่
ไม่ใช่
ไม่แล้ว มันแบบ มันก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะ
เขาบอกว่ามีแปดไหม
มันกรอบ
นี่นะคะ
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลหนองแสง
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม
ปลอดสารเลย
ปลอดสาร นี่นะคะเขาเอายางรถมาใช้ประโยชน์ได้นะคะตีเนาะ นี่นะคะ
ฝรั่งก็รู้
ลุง
ฝรั่งก็รู้
ไม่ชอบมากความคิดแบบเอาท่อมาทำสวนครัวอย่างเงี้ยลุงทำให้หน่อยสิ
คือการ
หน้าบ้านหน้ารั้วลุงทำให้หน่อยเอามาตั้งเรียง
คือเราทำแบบนี้มันจะดีมันลักษณะไอ้รักษาพวกวัชพืชได้อีกอย่างก็คือหอยทาก คือถ้าไม่มีมันคือถ้ามันขึ้นมาเราก็เห็น
อืม
ลุงทำระเบียงบ้านเสร็จลุงเอานี่ไปตั้งตั้งตั้งไม่ต้องเสร็จก็ได้ซื้อมาตั้งเลยดีกว่า
ตรงนี้คือ ข้างบนผมจะ ปลูกเป็นใน
อันนี้เขาเรียกว่าไอ้ อันนี้นะ อะไรนะ วาซาบิวาซาบิ
ที่ไม่ถึงไป
นี่นะคะตี
ตอนดัง
คลิปแล้วเดี๋ยวไปเอาคลิปบ้านตะทองกินข้าวอีกคลิปหนึ่งก็จบแล้ว
ลุงบอกว่า
ขาได้
นี่นะคะ FC
ขาได้
เขาแล้ว ลุงคนหิวเขาแล้วทำ
ไป
หิวโตแล้ว
ไปค่ะ
โอ้ย
อันนี้ค่ะใบบุญมาชมสวน
อันนี้มะละกอไอ้กระตือ
นี่นะคะใบบุญมาชมสวน
อันนี้ขาด้ามแล้วเนี่ย
ว้านี่นะคะ
ที่เขาเอาลูกไปกินแทนในไวอาก้า
สวนบ้านน่าเที่ยวมากเลยเนาะ นี่นะคะ
เอ
เขาเรียกอะไรช้างเผือกในป่าเนาะ
ได้รถได้รับเกิด
นี่นะคะ
ไม่เป็นห่วง
นี่ใบบุญเรามาถึงที่นี่เลยนะคะ โอ้
อันนี้แหละที่
ลำไย นี่นะคะ
อยู่นี่เป็น
ลูกสาวมาก
คือมักปลูกดอกไม้ทั้งผัวทั้งเมียมันก็เลยเป็นสิ
เออ
ซอยกันเนี่ยทั้งสี่เอาว่ามาผมจะตั้งนี่เด้
เออ นี่นะคะ
ไปดูทุกที่นี่
บ้านต้องให้ร่มรื่นแบบนี้เนาะถึงจะ
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
สวยนะคะเออเนาะ
เพราะว่า
พ่อถึงแบบถึงไปเลี้ยงมันสิหวานกินแบบ
บ้านแต่ละหลังสุดยอดมากเลย
อะไรเนี่ย
บ้านหลังใหญ่ๆเลย
ดอกอะไร
ไอ้บันนั้นนั่นค่อยอัน
นี่นะคะบรรยากาศ
ไอ้อันมาแล้วเขาบอก
ร่มรื่นนะคะติ
มากลับมา นอนก็ได้
นี่นะคะบ้าน เข้ามาก็นี่นะคะรั้ว สวยมากนะคะตีนี่โอ้ สวยมากเลยนะคะตี คลิปเมื่อกี้นี้เนาะที่เราพา FC ไปดูคลิปสั้นนะคะ นี่นะคะเป็นรั้วบ้านนะบ้านตัว หลังข้างในนู่นนะคะที่ราคา16 ล้านนะคะตี นี่นะคะ โอ้นี่นะคะ เป็นต้นยางนะคะตีเป็นต้นยางไป เรา
น้องเนี่ย
FC โอ้ย ถูกใจนะคะถูกใจ FC หรือเปล่าแต่รู้ๆถูกใจป้าถูกใจป้าแถวบ้านด้วยถูกใจลุงถูกใจป้าแตนด้วยนะคะถูกใจทุกคนที่ได้มาชมนะคะ
ไปหดน้ำน้องเขาตัดออกไป
สวนยาง ทำให้เป็นป่าเป็นร่มรื่นนะคะสิ สวนยางทำให้ประดิษฐ์เนี่ยใช่สวนยางไหมใช่ยางไหมใช่ใช่ไหมโอ้ ไป ลูกยางสวนยาง
ไม่ใช่แอลมอนด์
<laughs>
เรียกว่าแอลมอนด์
โอ้นี่นะ
พี่ปูอ่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วอันนี้นะ ไปนะคะ
เราได้ดอกทะเลเป
นี่นะคะพี่
ยายป้าชอบมากเลยนะ
นี่นะ
เราพ่อกล้องแดงทั้งหมดไหมให้เพื่อนมาติดกล้อง
อดีตกำนันผู้ใหญ่บ้าน
มันติดอยู่ไม่เบิ่งอยู่เด้
เออนั่นแหละครับพอมีเนาะครับนั่นแหละกล้องแดงนั่นแหละเราเลยตำรวจบ้านนั่นแหละ ครับ กล้องเด้พ่อติดหลายเลย
ถึงแล้วบ้านแอดชิด นะสิ โอ้น้ำไหลข้างทาง แต่ในบ่อไม่มีน้ำโอ้ถึงแล้วนะครับ มาแล้วบ่อ อะไรเขาเรียกต้นอะไรเนี่ยในสระน่ะ เหรอมันขึ้นเองเหรอ โอ้
เสียงใครเสียงใครแบบอ่ะอ่ะอ่ะ
ไป
ปิดแล้วเหรอ เอา
เอายังเอายัง
ที่ชาร์จแบตก่อน กระตาข่อยเด้
วันนี้ก็มาจบคลิปอยู่บ้านแอดชิดปากแปรนะสิบ้านนี่นะ
เสียงมาอย่างดีดิ
เป็นไง
กูไปเห็นแล้วบ่ดี
ถือลูกอะไรเนี่ยว้านี่เหรอ เดี๋ยวจะไปถ่ายหน่อยไปถ่ายหน่อย
นั่นไหนนั่นไหนมากระทกโลก
หมักกระทกลก นี่นะคะ มานี่ก็มาเจอหมักกระทกลกดกมาก บ้านี่ ว้า
ได้
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
มันทอดได้อยู่
นี่นะคะลูกหมักกระทกลก มันเป็นเครือเนาะ นี่นะนี่ค่ะนี่เยอะแยะเลยนะคะสิ โห
มันโดกอีหลีเนาะ
ดกจริงคิดว่าไม่ดกได้ไงเนี่ย เยอะแยะเลยว้า
คนละปิดมักบิดมันมา ปิดลูกบิดมาค่อยว่ามันสูงมันละมาแม่นอันนี้มันสูงมันเป็นจังซี่
นี่นะคะ FC โอ้โหดกมากเลยอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาจบคลิปอยู่ที่บ้านชิดปากแปรนะคะอู้ งามมากเลย ปัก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  เสาวรสนะคะ นี่นะคะที่ยายที่นี่ซื้อจากภูเรือนะตอนนั้นน่ะ ตอนที่เราไปภูเรือกันจะได้ไหมแม่ที
ย่าบอกว่ามันสุกกว่านี้
ฮะ ไม่รู้สิ
ว่ามันสุกคนละปีแล้ว
มันยังไม่สุก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ